AXON MEMO III smartwatch จอ AMOLED แท้ที่คุ้มที่สุด ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สี่ สไตล์ ซื้อครั้งเดียว match ได้ทุกลุค ดีไซน์สวยใส่สนุก แบรนด์เดียวที่กล้าให้คุณได้ขนาดนี้ จัดเต็มทุกความคุ้มที่คุณไม่ต้องเลือก หน้าจอ AMOLED แท้ โคตรชัด โคตรสว่าง สู้แสงมองง่าย ดีกว่าจอทั่วไป สีสันสดใส ช่วยประหยัดแบตใส่ได้ทั้งวันไม่ต้องถอดชาร์จ ในราคาที่แบรนด์อื่นก็ให้ไม่ได้ ตัวเครื่องทนทาน จะทุบจะร่วง กระแทกเหยียบซ้ำก็ใช้งานได้สบาย กันฝุ่นกันน้ำระดับ ไอ พี หกแปด จะใส่อาบน้ำล้างมือ หรือลุยฝนก็ไม่มีปัญหา แบตอึดชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ได้นาน สามสิบ วัน หมดปัญหาเรื่องแบตหมดระหว่างวัน ไม่ต้องหยิบมือถือให้เสียเวลา โทรออกรับสายจบที่ตัวนี้ได้เลย ฮัลโหล
ฮัลโหลทำอะไรอยู่ออกมายัง
ออกแล้วอยู่บนรถแล้วเนี่ยแป๊บเดียวถึงแล้ว
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ ระหว่างออกกำลังกายก็ปิดเปิดเพลงได้สะดวกสุดๆ แจ้งเตือนแอปสำคัญครบ ทั้ง ไลน์ Facebook Message และ X ไม่พลาดทุกข้อความสำคัญ เปลี่ยน Wallpaper หน้าจอตามไลฟ์สไตล์ มีมาให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย แบบ หรือจะเปลี่ยนเป็นรูปตัวเองก็ทำได้ โหมดกีฬาให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ โหมด ครอบคลุมทุกการออกกำลังกาย เซ็นเซอร์แม่นยำ ติดตามข้อมูลสุขภาพแบบเรียลไทม์ ทั้งการนอน อัตราการเต้นหัวใจ การวัดออกซิเจนในเลือด เสถียรสุดๆ ใช้ควบคู่กับแอปพลิเคชัน ดาฟิต รองรับภาษาไทย สามารถติดตั้งได้ทั้ง iOS และ Android ทั้งหมดนี้คุณคิดว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ ปกติทั้งเซ็ต สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับใครที่มือไวใจเร็ว รับไปเลยแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งด่วนของหมดลบคลิปทันที ใครไว ใครได้ รับประกันสินค้า ยี่สิบห้า เดือนเต็ม มี call center บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก็บเงินปลายทางได้ รับของก่อนจ่าย ใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย รีบสั่งก่อนของหมดนะคะ